สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกๆท่านครับ อาช่วงบ่ายๆครับของวันที่สี่ครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันที่สี่กันแล้วครับ อ่ะ มื้อนี้ครับทางเอสวิไลครับสีผ้า เอฟ ซี ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับของเซียนระยองกันนะครับของคุณพ่อเซียนระยองนะครับ ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อาคลิปต่องวดนะครับหลังจาก แปดเก้ามาตรงๆนะครับคุณพ่อเซียนระยองปล่อยมาตั้งแต่ เลขวิ่งนะครับอ่าเลขวิ่งปล่อยมาแล้วคลิปแรกนะครับ เอฟ ซี ทางช่องก็คือที่ได้เบิ่งได้ชมกัน คุณพ่อเซียนระยองครับปล่อยมาเลขวิ่งก็คือบนเก้ากับศูนย์นะครับ แล้วก็วิ่งล่างสี่กับหกนะครับ อามื้อนี้นะครับสิโทรสัมภาษณ์สดๆกันว่าคุณพ่อ สิประกบคู่ให้เฮาบ่หรือจังใดนะครับเอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับ อามักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญ เอฟ ซี ใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปโทรสัมผัสสดๆคุณพ่อเซียนระยองกันเลยครับ อ่าครับเฮามาต่อสาย
กรุณาเติมเงินค่ะ
ครับ
คุณมียอดค่าโทรคงเหลือศูนย์บาทหนึ่งศูนย์ห้าสตางค์
อ่ายอดเงินก็สิเบิดนะครับอ่า อ่าครับต่อสายสัมผัสสดๆกันนะครับกับคุณพ่อเซียนระยองกันนะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อวิไล
ครับสวัสดีครับคุณพ่อเซียนระยองครับอ่าตอนนี้คุณพ่อเซียนระยองอยู่ในสายนะครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้โทรสัมภาษณ์สดๆกันกับคุณพ่อนะครับ อ่าครับเป็นจังไดครับคุณพ่อแนวทางเฮางวดนี้ครับ อ่าสิบเจ็ดมกราคมพ่อ
แนวทางวันนี้มันมี เอฟ ซี เขาเจ้าโทรมา หลายสายเพิ่นอยากว่า มันเข้าปีใหม่ล่ะคุณพ่อ
ครับ
ว่าต้องให้เด็กวิ่งหลายตัวหรอกเอาตัวเดียวแขนแขนบนล่างกันว่าจังซี่
ครับพ่อ คือ
เขา คนเรื่อง
ครับคือ
ตอนเขาคนเรื่องก็สวัสดี ช่องวิไลให้โชคสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับพ่อ ครับผมครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีเหมือนกันครับ
นี่คือเสียงสัมภาษณ์จากพีดาบที่ระยองเด้อ
ครับเสียงสัมภาษณ์สดๆนะครับ เอฟ ซี
ครับ แต่ได้ยินกับเขามากดไลค์กดแชร์ จากคุณพ่อพีดาบที่ระยองช่วยเหลือประชาชนทุกคนอยู่ใน YouTube ทุกคนนั่นแหละคือหวังอยาก ได้ยอดไลค์ยอดแชร์
ครับพ่อ
ขออนุญาตบัตรค่ำขึ้นเบอร์โทรจักสองเบอร์ในเด้อเที่ยวว่าจะ
ครับ
ค่าลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาในไลน์
ครับพ่อครับได้ครับ เดี๋ยวทางแอดวิไล อ่าสิลงเบอร์โทรคุณพ่อเซียนระยองให้พร้อมนะครับ เอฟ ซี หรือว่าอยากโทร พูดคุยกับคุณพ่อโดยตรงกะ เดี๋ยวทางแอดวิไลสิลงเบอร์โทรคุณพ่อเซียนระยองให้นะครับ
ไอ้สองเบอร์เด้อล่ะสองเบอร์เด้อ
ครับพ่อครับ อ่า
อันนี้อันเบอร์เบอร์ท่านเอาเอาเพิ่มอีกเบอร์นึง เนี่ยจดไว้จดจด
ครับ อ่า เบอร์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 เพิ่มนี่เบอร์ไหนพ่อ
เพิ่มเบอร์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ เก้าแปดพ่อ
ศูนย์สามตัว
ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ห้า
ห้า
แปด
แปด
สอง
สองครับพ่อ
ห้า
ห้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อผมสิทวนตัวเลขนะครับ ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์ห้า ห้าแปดสองห้าโอเคป่ะพ่อ
ครับ
โอเค
เบอร์ เบอร์เบอร์เก้าคือ
ครับเบอร์เก้าคือศูนย์แปดสองแปดศูนย์หกสี่หกแปดสอง
เบอร์เก้า ครับ
โอเคนะพ่อเนาะ
แมน
อ่าครับเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรคุณพ่อให้นะครับมื้อนี้
ที่ ที่ทุกคน ขันมือเจ้า โทรมา ขันอยากได้ ขันอยากได้ของจริงขันอยากได้เป้าไปซื้อลอตเตอรี่นั่นมันคือเขามันไม่ไล่ มันจังสิได้รู้
ครับพ่อ
ยังสิง่าย
ครับพ่อ
กับ มือน้อยๆของพิดาเนี่ยคือเราตรงๆกะกะที่ให้เลข ไปปึ๊บ เลขสองโตสามโตให้ไปเดี๋ยวจะมือมันที่อัน
ครับ
คือเราไปตามแนวทางคือ คือคือว่าง่ายๆพี่ดาบนี่จะให้พี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์
ครับ
ให้พอวิไลสักวัน
ครับพ่อ
จังไหนก็ได้ของของดีก็ได้อยู่แล้วล่ะ
ครับพ่อแม่นครับ
เออแต่ว่าคันคันท่านอยากได้ไว้ ท่านเข้ามาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเข้าเข้าในไลน์เบอร์โทรสองเบอร์นี่แหละ
ครับพ่อครับ
นั่นคือได้จริง
ครับอาจจะได้ก็คือพ่อนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆวิไลให้โชคนำคุณพ่อวานะครับ เอฟ ซี อ่าแนวทางเข้าอ่อนงวดนี้พ่อสิบเจ็ดมกรานี่ พ่อที่ยังสิ
แนวทาง
ยังจับคู่ให้เอฟ
แนวทาง
ซี ไปครับ
บ่แนวทางนี่แต่ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเพิ่นโทรมาเพิ่นมานี่ อ่าพวกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็รู้อะไรแต่อยากให้อยากให้วิ่งก้อนหรือวิ่งบนตัวเดียวล่างตัวเดียวคนคนบอกจริง
เอาเน้นๆเลยบ่พ่อ
เออเอาเน้นๆผลมาน่ะ
ครับคลิปตองวดเฮาวิ่งไปแล้วนะพ่อบนวิ่งเก้ากับศูนย์ล่างสี่กับหกพ่อคลิปแรกตองวด
อันคิดแรกกันบอกให้โละหมดเลย
โอ้ยกไม้
ให้เลิก
ยกไม้เลยบ่พ่อ
ยกเลิกเลย
อืม
เอฟ ซี เพราะว่า
อ่ะ
พี่น้อง เพิ่น ดับต่างจังหวัด
ครับ
บางคนก็ เขาไปอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
หรืออยู่ ข้ามฟังไปประเทศนอก
ครับพ่อ
เออที่มาเป็นพื้นที่ของคุณพ่อวิไล
ครับ
แต่เพิ่นเลยโทรมาบอกว่า คุณเด้อยู่เมืองนอกคุณเด้คนโทรมา
โอ้เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเนาะพ่อเพิ่นบักดักได้วิ่งบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวจังซี่บ่พ่อ
เอา เออที่ของคุณพ่อวิไลบนโมเมนต์อยู่ในเมืองไทยเด้อยู่ต่างประเทศเยอะ
แม่นครับพ่อแม่นอยู่อยู่ต่างประเทศกันหลายนะครับ
เยอะแล้วเพิ่นเพิ่นเลยขอขอว่า ขอเลยวิ่งบนเม็ดเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
อ้าวคุณพ่อเซียนระยองจัดให้นะครับมื้อนี้
ส่วนส่วนจับคู่นั่น เดี๋ยวพ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะไปติดตามทีหลัง
ครับอ่า
คุณว่าแบบนี้
เอาครับโอเคพ่ออาทางงานการคุณพ่อก็ จัดตามใจ เอฟ ซี เลยครับคุณพ่อ
ครับ
อ่าวิ่งบนครับพ่อ
ก่อนอื่น เอาก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ อ่า เอฟ ซี วิไลน้ำโชค
วิไลให้โชคครับพ่อ
วิไลให้โชค
ครับผม
เอฟ ซีเอ้ยอันนี้คุณพ่อ อ่าคุณพ่ออ่าดาบกับพจน์เกษียณนั่นแหละ
ครับ ครับ
แต่ว่ายังยังมีกำลังใจให้นี่
ครับ
ประชาชนถูกอยู่
ครับผม
แต่ได้ยินคลิปนี้เขามากดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ครับผมครับขอบคุณล่วงหน้าเลยเนาะพ่อเนาะ
ขอบคุณหลายๆไปเหลือกัน
ครับอ่า
ที่ที่คุณพ่อบอกว่าเบอร์โทรนี่ ข้าอยากได้ เรียก ก็เข้ามาในไลน์มาเป็นลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละ
ครับผม
เอาเริ่มมึงเนาะพ่อเราเนาะมันบ่
ครับพ่อครับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยพอเอาวิ่งบนเม็ดเดียว
วิ่งบนนิดเดียวเก้า
โอ้เน้นไปที่เก่าเลยนะพ่อเม็ดเดียวเลยเนาะ
จะดังหรือไม่ดังก็ต้องออกเพราะว่าพูดไปตามสูตรนะ
ครับแม่นพ่อเพราะว่า คลิปแรกพ่อก็ปล่อยเก้ากับศูนย์ละบัดที่นี่พ่อมาเน้นเก้าเม็ดเดียวเลยเฮาถือว่าเฮาปล่อยก่อนหมู่แล้วพ่อ
ครับ งานผมบอกบ่เคยไปถึงนี่ผู้ใดก็ออกครับ
ครับ
มันขึ้นมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนา
โอเควิ่งบนเก้าเม็ดเดียวเฮามาติดตามล่างพ่อ ล่าง
ล่างให้วิ่งล่างให้วิ่ง เม็ดเดียว
ครับพ่อ
ห้า
โอ้ล่างวิ่งล่างเม็ดเดียวคือห้า
ใช่มันมีของมันมีสี่ มีสี่มีห้ามีหกตัดสี่ตัดหกออก
โอ้ครับพ่อ
เอาของจริงมาออกเลย
เอาของจริงมาออกคือห้าเม็ดเดียว
ครับ
เอาครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจังน้อยแคปหน้าจอพูดคุยกับคุณพ่อเดี๋ยวทางแอดวิไลสิถามคุณพ่อว่า ประมาณนี้จักมือพ่อจังสิจับคู่ให้
ก็ บนนั่นดอกให้ลอตเตอรี่เปิด เดี๋ยวสิเข้าไปหาหรอก
โอ้ครับโอเคครับพ่อเดี๋ยวสิจับคู่ให้ให้กะว่าให้ เอฟ ซี เข้าไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านเนาะพ่อเนาะ
มัน
ครับโอเค
ก็พูดง่ายๆงวดก้อนให้สามหาง
ครับพ่อ ครับแมนครับ
งวดนี้ให้สองหาง
โอ้แห่งจังบาทนี่ครับคุณพ่อ
ย่ำเลยกลับน้ำเด้อ
ครับพ่อพอวานบ่หลายหางเนาะ
ครับ
เอาครับคลิปนี้เป็นคลิปพ่อฟันมาแต่แต่เล็กวิ่งบนล่างอย่างละตัวเดี๋ยวล่อ ให้รัฐบาลว่างลอตเตอรี่ขายเดี๋ยวคุณพ่อจะจับคู่ให้ทันทีพ่อสัญญากับ เอฟ ซี ทางช่องเฮาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว สิลงเบอร์โทรให้พร้อมครับพ่อลงสองเบอร์ได้เนาะพ่อเนาะ
รับเรื่องของเบอร์คันคันเจ้าจะ มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับสองเบอร์นี่แหละของมันในไล่เลยมันยังมันยังจริงมันยังคุยกันยังไง
ครับโอเคครับพ่ออ่าโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ อ่าครับนั่นก็เป็นการสัมภาษณ์สดๆคุณพ่อเซียนระยองนะครับเดี๋ยว คุณพ่อคุณแม่เตรียมแคปหน้าจอกันเลย เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนเบอร์โทรคุณพ่อลงแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณพ่อให้ลงเบอร์โทรเผื่อ เอฟ ซี อยากพูดคุยกับคุณพ่อโดยตรงนะครับอ่าครับ รอแป๊บหนึ่งเขียนเบอร์โทรคุณพ่อลงก่อนนะครับ เบอร์ที่สองนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ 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 ห้า แปด สอง ห้า อ่าเตรียมแคปหน้าจอครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับแล้วแล้วนะครับ อ่าพูดคุยกับคุณพ่อเซียนระยองไปแล้วนะครับอ่าแคปหน้าจอนะครับนี่ครับ อ่าคุณพ่อเน้นย้ำมาให้เลยครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเลยนะครับสำหรับเหล็กวิ่งนะครับ อของคุณพ่อเซียนระยองนะครับ ในคลิปนี้ คุณพ่อว่า ให้รัฐบาลว่างลอตเตอรี่เดี๋ยวสิจับคู่ให้ทันทีครับแคปหน้าจอครับ บน วิ่งไปที่เก้าเม็ดเดียวครับล่างวิ่งไปที่ห้าเม็ดเดียวอ่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องเฮานะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกันมักชอบเฮาก็จังตามบ่มักปล่อยผ่านทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะครับ แนวทางของคุณพ่องวดที่ผ่านมาแปดเก้าตรงๆให้มาสามคู่นะครับ อ่าครับนั่นก็เป็นเบอร์โทรของคุณพ่อนะครับอ่าสองเบอร์สามารถติดต่อพูดคุยกับพ่อได้นะครับติดต่อผ่านคุณพ่อโดยตรง อ่าสุดท้ายนี้ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับให้สุขสมมันมันลำด้วย อ่าเข้าพุทธศักราชไปแล้ว สุขสมมันมันสุขุสุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ